จังหวัดร้อยเอ็ด พิธีถวายราชสักการะและวางพานพุ่ม เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ อัยการ ทหาร ตำรวจ คณะกรรมการเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ขึ้นถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมนำกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ ในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่าง ให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทย ให้มีความเป็นมาตรฐาน ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้ดำเนินการถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย พร้อมทั้งกำหนดให้วันที่ สอง มีนาคมของทุกปี เป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ที่มีพระกรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย และทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่าง รวมทั้งทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทย ให้มีความเป็นมาตรฐาน ดังจะเห็นได้จากพระราชดำรัสในครั้งที่เสด็จเป็นองค์ประธาน ในพิธีเปิดงานแนะแนวอาชีพ และแข่งขันฝีมือช่างของสโมสรโรตารี่กรุงเทพใต้ ณ ลุมพินีสถาน เมื่อวันจันทร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งแสดงเห็นถึงพระราชหฤทัยในการเล็งเห็นความสำคัญของช่างไทย